เฌอปราง อารีย์กุล นั่งแท่น Stage Producer เตรียมส่ง BNK48 Original Stage พลิกวงการเพลงไอดอลครั้งใหญ่ แค่ปล่อยภาพโปสเตอร์ BNK48 Original Stage ก็ทำเอาแฟนคลับฮือฮา โดยค่ายไออัมเตรียมสร้างปรากฏการณ์ใหม่ของวงการเพลงไอดอล นำทีมโดย เฌอปราง อารีย์กุล นั่งแท่น Stage Producer พร้อมเหล่า Music Producer อาทิ บอยโกสิยพงษ์ ฟองเบียร์ปฏิเวทอุทัยเฉลิม รัฐแทททูคันลัว ละอองฟอง XB Rock ติ๊กเพลกราวกอฟซูเปอร์เบเกอร์ บอยไตรเอ็กซ์ก้อนณัฐพล เก่งทัชยะ กรอัตตา และกอฟเอฟฮีโร่ที่จะมาในรูปแบบ BNK48 Original Stage ภายใต้ชื่อ Whisper Raw ซึ่งเป็นเซตเพลงใหม่ทั้งหมดจากโปรดิวเซอร์และทีมออกแบบท่าเต้น หลากหลายรูปแบบมืออาชีพของประเทศไทย โดยมี member หลัก 12 คนล่าสุดจัดกิจกรรม BNK48 Original Stage Sneak Preview Event ซึ่งเฌอปราง แอบปล่อย spoil เพลงใหม่กันในงาน เรียกว่ามีเหล่าบรรดาแฟนคลับและคนเบื้องหลังวงการเพลงให้ความสนใจจนทำให้เกิดกระแสพูดถึงกันในโซเชียลมากมาย เตรียมพบกับงาน gala premiere stage บนพรมแดงและโชว์การแสดงของ BNK48 Original Stage WHISPER นำทีมโดย เฌอปราง อารีย์กุล เหล่านักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์นักออกแบบท่าเต้นมืออาชีพของประเทศไทย พร้อม member หลัก 12 คนได้แก่ ฮูป ปาตลีประเสริฐธีรชัย ป๊อปเปอร์ พิญญาดา จึงกาญจนา เอมมี่ อรณิชชา พรหมสุภา อีฟ อิสรี ทวีกุลพานิช เกรซ วิรันพัฒน์ธรรมรงพันธวัน แจนรี่ กัลยารัตน์ปั้นพิพัฒน์ มีน ณัฐธัญญา ดุลยพล แนว แนวริยาวิภาคกิจ แพท ภัทราธีรวาท พีค ภูสิตา วัฒนากรแก้ว สาวน้อย พิษณี อิทธิรัตนโกมล และ วาว่า พิมนเรศลำไย โดยจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่วันที่ 20 ธันวาคม 2567 ณ SF ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ BNK48 อังกฤษ BNK48 เป็นกลุ่มไอดอลหญิงของประเทศไทย จากบริษัท Independent Artist Management หรือ IAM อังกฤษ Independent Artist Management IAM และเป็นวงน้องสาวต่างประเทศลำดับที่ 2 ของกลุ่มไอดอลญี่ปุ่น AKB48 AKB48 ภายใต้แนวคิดร่วมกันคือไอดอลที่คุณสามารถไปพบได้ Idol You Can Meet ในสังกัด BNK48 Office วงเริ่มเปิดรับสมัครสมาชิกครั้งแรกเมื่อกลางปี พ.ศ. 2559 และเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2560 พร้อมกับซิงเกิลแรกในชื่ออยากจะได้พบเธอด้วยสมาชิก 30 คนทั้งนี้ สมาชิกของวงนั้นมีจำนวนไม่แน่นอนเนื่องจากมีการเปิดรับสมาชิกรุ่นใหม่และมีการจบการศึกษาอยู่ตลอดเวลา ปัจจุบันวงมีสมาชิกทั้งหมด 54 คนในช่วงแรกได้มีการประชาสัมพันธ์วงผ่านรายการโทรทัศน์ BNK48 เซนไปและผลงานเพลงตามงานรถโชว์ต่างๆจนเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นในช่วงปลายปี พ.ศ.
2560 จากผลงานเพลงคุกกี้เสี่ยงทายรวมถึงกิจกรรมที่เกิดขึ้นในไทยครั้งแรกอย่าง งานจับมืองานถ่ายรูปคู่งานเลือกตั้งเซมบัตสึ และการแสดงในโรงละครทำให้วงเป็นที่กล่าวถึงและมีผลงานต่างๆตามมาเช่นผลงานเพลงผลงานการแสดงซีรีส์และภาพยนตร์ผลงานภาพยนตร์โฆษณาสินค้าออกมาอย่างต่อเนื่องต่อมาหนึ่งในผลงานภาพยนตร์ของวงเรื่อง BNK48 Girl Don't Cry ได้รับรางวัลเกียรติคุณสุดยอดวัฒนธรรมสร้างสรรค์แห่งปีพ.ศ. 2561 สาขาภาพยนตร์ไทยสร้างสรรค์แห่งปีโดยกระทรวงวัฒนธรรม นอกจากนี้วงได้ร่วมทำกิจกรรมการกุศลช่วยเหลือสังคมด้านต่างๆทั้งในและต่างประเทศได้รับรางวัลบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์และสนับสนุนงานด้านผู้ด้อยโอกาสผู้พิการดีเด่นซึ่งจัดโดยมูลนิธิศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมและรางวัลจากองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิสเปอรอสนิพรีวิวเครื่องหมายสี่เหลี่ยม BNK48 ขีดล่างวิสเปอรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยม BNK48 Original Stage เครื่องหมายสี่เหลี่ยม BNK48